มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไรในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญบัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งดี วันนี้เรามีธรรมะเรามาพบพระศึกษาชีวี ชีวิตเราจะได้เปรมปรี ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา ธรรมจารีสุขังเสติ อัสมิงโลเกปรัมหิจะ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ธัมโมหเวรักขติธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้ ณทุกขติงคัจฉติธรรมจารี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน เช้าวันนี้ก็เป็นเช้าที่สดใส นะอากาศก็เย็นสบาย ฝนฟ้าก็ไม่ไม่ตกแล้ว นะตกปล่อยๆเมื่อคืนนี้เสียงเสียงลมพัดมานะแรงพอสมควร หลวงตาก็นึกว่า พายุจะเข้าอีกหรือเปล่าเนาะฝนจะตกอีกหรือเปล่าเนาะ แต่พอตกดึกๆนะอากาศเย็นอากาศเย็นเหมือนกับกำลังจะเข้าสู่หน้าหนาว เหมือนกับว่าตอนนี้กำลังปลายฝนต้นหนาว นะอากาศก็จะเริ่มเย็นไปเรื่อยๆนี่แหละความเปลี่ยนแปลงของอากาศ มันเป็นไปตามธรรมชาติตามฤดูกาลของมันมาช้าบ้างมาเร็วบ้าง แล้วแต่ แต่เมื่อ ต้นเดือนที่ผ่านมาในวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมา พวกเราก็คงจะเห็นข่าวเศร้ากันนะที่เกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์รถทัศนศึกษา ของนักเรียนนะโรงเรียนจังหวัดอุทัยธานีเข้ามาทัศนศึกษาที่กรุงเทพมหานครที่นนทบุรีแล้วก็เกิดอุบัติเหตุนะรถ รถไปเฉี่ยวชนกับรถเก๋งแล้วก็ไปชนกับแท่งบารีเออร์นะแท่งและก็เกิดไฟลุกไหม้ ไฟลุกไหม้อย่างแรงเลยหลวงตาก็เห็นแต่ในคลิปข่าวที่เขาลงข่าวก็รู้สึก อ่ารู้สึก สะเทือนใจเหมือนกันเพราะได้ข่าวว่า มีทั้งครูมีทั้งนักเรียน นะทั้งทั้งเสียชีวิตและก็ที่บาดเจ็บนะ รวมกันแล้วห้าสิบกว่าชีวิตนะ ห้าสิบกว่าชีวิต ที่เสียชีวิตเนี่ยยี่สิบกว่าคน ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้าคน แล้วก็นอกจากนั้นก็บาดเจ็บ รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ก็รู้สึกสะเทือนใจพอสมควร นะแต่ก็ทำให้ให้เราได้เอาหลักธรรมมามาใช้ หลักธรรมอะไรล่ะ <coughs> ก็คืออุเบกขาธรรมอุเบกขาธรรมวางใจเป็นกลางนะ อุเบกขาธรรมไม่ไม่ใช่ว่าวางเฉยนะวางใจเป็นกลาง ไม่ไม่ดีใจไม่เสียใจจนเกินไปนะก็คิดว่าโอ้มันเป็นธรรมดาของสัตว์ทั้งหลาย นะเมื่อเกิดเหตุการณ์อะไรต่างๆขึ้น ในชีวิตของคนเรา นะมันก็ มีความสูญเสียเป็นธรรมดาถ้าเกิดเหตุอย่างนี้ขึ้น นะโดยเฉพาะเกิดไฟไหม้ท่วมรถเลย ปรากฏว่ารถ รถคันนี้นะเป็นเป็นรถแก๊สนะไม่ใช่รถใช้น้ำมันเป็นรถแก๊ส สามสี่ห้าถังนั่นนะถึงว่ามันถึงระเบิดแล้วก็เกิดความเสียหาย แต่เมื่อเกิดความเสียหายขึ้น ทุกฝ่ายก็เข้าไปช่วยเหลือกันนะ นั่นหมายถึงว่าช่วย ช่วยบรรเทาทุกข์นะ ช่วยบรรเทาทุกข์แม้ว่าจะไม่สามารถที่จะช่วยชีวิตของผู้ที่เสียชีวิตให้กลับฟื้นคืนขึ้นมาได้ แต่ ได้ยินเขาเล่าบอกว่า คุณครูที่เสียชีวิตน่ะ พากันพยายามที่จะ ดูแลเด็กอย่างดีแต่ที่จะเอาเด็กออกจากรถนะนะฮะ เพราะว่าเป็นเด็กอนุบาลด้วยเด็กมัธยมด้วยอะไรปนกันหมดเด็กเล็กเนี่ยถ้า ไฟไหม้มันก็ออกยากลำบาก แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือ <coughs> น้ำจิตน้ำใจของหน่วยกู้ภัยและก็น้ำพระราชหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นเช่นนี้ นะพระองค์ก็ช่วยเหลือทันควันช่วยสงเคราะห์นะช่วยสงเคราะห์ยังไงนะคนที่เสียชีวิตก็รับไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ เป็นศพในพระบรมราชานุเคราะห์ นะแล้วก็ ให้ ประธานองคมนตรีนำพวงมาลาส่วนพระองค์เนี่ยไปวางแล้วก็รับไว้ เป็นเป็นศพในพระบรมราชานุเคราะห์ดังกล่าวแล้วก็จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพขึ้นในส่วนของผู้บาดเจ็บพระองค์ก็พระราชทานแจกันดอกไม้กระเช้า ของเยี่ยมนะเรียกว่าเป็นน้ำพระราชทัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชินีที่มีต่อพระสงฆ์นิกรของพระองค์ไม่ว่าจะเกิดเหตุเพศภัยอะไรต่างๆเกิดขึ้น นะส่วนบรรดานักการเมืองอะไรก็ไปถกไปเถียงกันนะในสภา ว่ากันไปนะบางคนก็ ไปแสดงอาการ เรียกว่าบูลลี่คนอื่นก็มีหลายสิ่งหลายอย่างในสังคมเรา นะก็แล้วแต่พื้นฐานของจิตใจของแต่ละท่านแต่ละคน อันนี้มันเกิดขึ้นมาจากอะไร นะก็เกิดขึ้นจากความประมาทนี่แหละ ความประมาทของรถนะของคนขับทราบว่าคนขับก็คงคนขับนี่หนีเลยนะโดดหนีเลยแต่ก็มามอบตัวแล้วล่ะความประมาทนะครับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าปมาโทมัจจุโนปะทัง ความประมาทเป็นหนทางแห่งความตายนะถ้าเราประมาทเราขาดธรรมะ มัจจุราชก็ยืนรอเราอยู่ ยืนรอเราอยู่อ้าแขนรับเราอยู่เลย เนี่ยความประมาท ก็ทำให้เกิดความสูญเสีย เสียชีวิตเสียทรัพย์สินเสียอะไรต่างๆหลายๆอย่าง เสียทรัพยากรที่สำคัญของประเทศชาติเพราะว่าเด็กเหล่านี้อาจจะเจริญเติบโตขึ้นเป็นผู้นำที่ดีมีคุณภาพที่จะพัฒนาประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้าต่อๆไปก็ได้เนี่ย เราก็ได้สูญเสียไปเพราะฉะนั้นในการทำอะไรต่างๆนี่ เราต้อง มีสติเนี่ยสำคัญหลวงตาก็จะแนะนำอยู่ตลอดว่าเราต้องมีสติ ถ้าเรามีสติแล้วเราก็จะไม่ประมาทถ้าขาดสติก็จะประมาทเมื่อประมาทก็เกิดความพลั้งพลาด เกิดความสูญเสียนะเพราะว่าสตินี่ถือว่า จะป้องกันเราในที่ทุกสถานและในการทุกเมื่อให้เราปลอดภัยเพราะฉะนั้นในการเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้ก็เป็นบทเรียนสอนจิตสอนใจเราว่าทำอะไรก็อย่าได้ประมาทนะทำอะไรก็จะได้ประมาทเมื่อเกิดเหตุเกิดขึ้นแล้วนี่ นะทุกฝ่ายก็ต้องช่วยเหลือกันนะช่วยเหลือกันแสดงน้ำจิตน้ำใจที่ดีงามต่อกันเหมือนดังที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนี่ย ทรงมี พระน้ำพระราชฤทัยต่อพระสงฆ์นิกรของพระองค์ไม่ทอดทิ้ง ดังคำที่กล่าวว่าเจ้าตนหลวงห่วงประชาเป็นภาระดังจอมพระห่วงสัตว์ในสงสาร เจ้าตนหลวงก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะทรงห่วง ห่วงประชาเป็นภาระเป็นภาระเป็นหน้าที่อันยิ่งใหญ่ของพระองค์เลยที่จะบำบัดทุกข์บำรุงสุขของพระสงฆ์นิกร เหมือน เหมือนจอมพระจอมพระก็คือเหมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าห่วงสัตว์ในสงสารที่ท่องเที่ยวในวัฏสงสารนี่ เป็นผู้ มีความทุกข์อยากจะให้หลุดพ้นจากความทุกข์เพราะฉะนั้นเวลาเกิดเหตุการณ์อะไรต่างๆขึ้นเราก็มีโอกาสได้ บำเพ็ญธรรมปฏิบัติธรรมไปในตัวด้วยบำเพ็ญอะไร บำเพ็ญพรหมวิหารธรรม พรหมวิหารธรรมมีสี่ประการด้วยกันนะเมตตาเราสามารถเราสามารถบำเพ็ญได้ทุกกรณีทุกสถานที่ แสดงความรักความเมตตาแผ่ความรักความเมตตาความปรารถนาดีต่อผู้คนต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายกรุณา มีความสงสารมีความห่วงใยเอื้ออาทรอยากจะให้หลุดพ้นจากความทุกข์มุทิตา ยินดีด้วยเมื่อผู้อื่นประสบผลสำเร็จประสบผลสำเร็จทำความดีสำเร็จมีความสุขในชีวิตอย่างนี้ เราก็แสดงความยินดีปรีดาด้วยมุอุเบกขานะวางใจเป็นกลางไม่ดีใจไม่เสียใจเมื่อผู้อื่นถึงความวิบัติถึงความเสื่อมอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นกรรมของแต่ละท่านแต่ละคนนะที่ทำกรรมมาเราไม่สามารถที่จะไปช่วยเหลือของเขาได้นะเหมือนกับน้องๆเหมือนกับคณะคุณครูนี่ท่านเขาเหล่านั้นได้ถึงแก่ชีวิตด้วยอุบัติเหตุอันน่าสลดใจนี่เราก็วางใจเป็นกลางนะวางใจเป็นกลาง แล้วก็ มีน้ำจิตน้ำใจอันดีงามต่อคุณพ่อคุณแม่ของเขาที่เขาสูญเสียนะ หลวงตาก็ขอแผ่บุญแผ่กุศลอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้คณะคุณครูคณะ ลูกๆนักเรียนทุกคนที่เสียชีวิตไปขอจงได้อนุโมทนาและก็ขอจงไปเกิดในภพในภูมิที่ดีนะในสุคติสัมปรายภพเบื้องหน้าโน้นเทินตามบุญที่เราได้บำเพ็ญมาและก็ทุกๆคนได้คิดว่าทุกๆคนได้อุทิศไปให้นะได้บุญเยอะทีเดียวเลยนะคณะคุณครูคณะนักเรียน และพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มีต่อพระสงฆ์นิกรของพระองค์ขอพระองค์ทรงพระเจริญธรรมสวัสดีเจริญพร